เรื่องฟืนเรื่องไฟนะคุณแม่นะอันตรายจริงๆนะคะล่าสุดเนี่ยกรณีที่เราต้องตามกันต่อเมื่อวานนี้
อืม เออ ๆที่บางพลีเป็นไง บางพลี บางพลี
เมื่อวานนี้ตอนช่วงประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นคุณแม่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะเป็นห้องเย็นของบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเขาก็ได้มีการนำรถดับเพลิงเนี่ยประมาณสี่คันดำเนินการเร่งระงับเหตุนะคะเบื้องต้นเนี่ยนะคะทราบว่าเหตุเนี่ยเกิดเป็นอาคารปิดลักษณะเป็นอาคารที่ปิดแล้วก็มีกลุ่มควันไฟอ่ะออกมามากเลยในจุดอาคารที่มันเป็นที่เก็บสินค้ามีการตรวจผังอาคารสินค้าเพื่อหาจุดต้นเพลิงด้วยและคาดกันว่าด้านบนสุดของตัวอาคารเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปเพื่อดำเนินการดับเพลิงได้นะคะเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเข้าพื้นที่เพราะว่ายังไม่ชัดเจนจนล่าสุดเนี่ยเมื่อเวลาประมาณ
เออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเร่งนะคะที่จะหาวิธีจำกัดเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดให้อยู่ในวงแคบให้ได้พบกลุ่มควันเนี่ยขึ้นมามากเลยนะคะพุ่งเข้าไปที่บริเวณท้องฟ้าเป็นเป็นบริเวณกว้างทิศทางควันเนี่ยไปทางด้านของซอยเปรมค่ะขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อันนั้นก็มีการประชาสัมพันธ์กันไปแล้วว่าเอ้ยมันเกิดเหตุแบบนี้นะต้องดูแลตัวเองยังไงหรือถ้าอันตรายเนี่ยอพยพกันออกมาก่อนผู้ป่วยเด็ก
อือๆ อืม
คนสูงอายุสัตว์เลี้ยงออกมาก่อนนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นว่ามีไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะเป็นผู้สูงวัยเนี่ยประมาณสิบเอ็ดรายด้วยกันล่าสุดเนี่ยคุณแม่จับตาดูเมื่อเช้านี้
ค่ะ อืม เป็นไงบ้าง?
เพลิงเนี่ยอยู่ในวงจำกัดได้แล้วก็จริง
โอเคแต่
ยังไม่ดับเลยยังไม่ดับนะคะนักดับเพลิงมากกว่าสองร้อยนายเนี่ยยังคงลุยสู้กันอยู่นะคะสกัดเพลิงนานกว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงล่าสุดเนี่ยมากกว่าสิบกว่าชั่วโมงแล้ว
อืม อืมใช่อืม โอ้โฮ โอ้โฮ
และยังคงต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันปะทุขึ้นมาอีกครั้งส่วนสาเหตุนะคะตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนขณะที่ล่าสุดเนี่ยพื้นที่โดยรอบก็มีฝนบางบางจุดตกลงมาบ้างเหมือนกัน
อือ ๆ อืมทำไมไม่มาตกเหมือนที่นี่เนาะ เหมือนที่ตกที่แจ้งวัฒนะ
นะ นะจะได้แบบว่าช่วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้นะคะ
เนาะ เออ ค่ะ
แต่ว่าเอาไว้ว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังพยายามฉีดน้ำเลี้ยงกันอยู่นะคะอืม
อืมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นกำลังใจให้
ค่ะทำงานกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคุณแม่
ท่านอา โอ้ ทุกคนเก่งมาก ทุกคนสู้มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะ ขอชื่นชมนะคะ
ค่ะ